สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ ขอแนะนำอีบุ๊กเล่มแรกครับ เกี่ยวกับสโตอิกที่เขียนโดยเซียวนะครับ ชื่อว่าสโตอิกศาสตร์สำหรับนักเทรดนะครับ ก็เป็นเล่มแรกและก็ไม่ใช่เล่มเดียวครับ มีลูกหลานมาเพียบเลยฮะ แต่ว่าเล่มแรกผมขอเปิดตัวด้วย เกี่ยวกับบริบทนักเทรดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมเป็นนักเทรดครับ แล้วก็ น่าจะ เอาไป สนองความต้องการและเอาไปช่วยให้กับ แฟนคลับที่เป็นกลุ่มใหญ่สุดผมคือนักเทรดนะฮะ จึงมีชื่อว่า Stoic ศาสตร์สำหรับนักเทรด เก็บเกี่ยวกำไรเย็นใจ ในเกมที่ไม่แน่นอนฮะ เล่มนี้มีโปรพิเศษนะครับ ก็ตามธรรมเนียมของหนังสือของอีบุ๊กผมนะครับ จะลดราคา 20% จากปกนะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้ ระยะเวลายาวกว่าปกตินะครับ 13 ถึง 18 นะครับ ก็กี่วัน 13 4 15 16 14 15 16 7 18 5 วันฮะ 5 วัน ก็ไปซื้อได้ที่ เมมาร์เก็ตนะครับ เป็นอีบุ๊กนะฮะ เดี๋ยวให้ลิงก์ในคลิปแล้วกันถ้าสนใจนะฮะ เล่มนี้เป็นการเอาครับ เอาคำพูดครับ ของนักเทรด กับนักปรัชญาครับ ผมบอกเลยนะว่า ตั้งแต่ผมศึกษาสโตอิกเนี่ย ทุกครั้งที่อ่านครับ ผมมักจะเชื่อมโยงไปกับการเทรดเสมอนะ เพราะว่า เป็นเรื่องเดียวเลยฮะ ผมยังคิดเล่นๆเลยว่าเนี่ยสโตอิกนั้น เขียนมาเพื่อให้นักเทรดได้เรียนรู้จริงๆฮะ <laughs> ผมเลยพยายามที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วก็ work มากครับ work มาก มันใช้ได้ทั้งการเทรดการใช้ชีวิตครับสโตอิกนั้น เป็นปรัชญาที่ ผมอะ ยึด เป็นเหมือนกับเป็นแนวคิดหลักของการใช้ชีวิตเลยฮะ แล้วก็ มันใช้ร่วมกับการเทรดได้เป็นอย่างดีนะฮะ ที่สำคัญครับ ผมก็มีต้นแบบนะฮะต้นแบบทางสโตอิกก็มีทาง ท่านมาคัสออเรเลียสท่านเซเนกานานะเอพิกเตตัสนะ การเทรดผมเช่นกันครับ ผมมีพี่มาร์คมิเนวินี่ผมมีแลรี่ไฮ มี Market Wizard หลายคนแต่ว่าที่ชัดเจนนะว่า คนที่มีแนวคิด มีมุมมองที่ มันไปคล้ายคลึงอ่ะ เหมือนกับเป็นเรื่องเดียวกันเลย เส้นเดียวกันกับสโตอิกเลยคือพี่มาร์คมิเนวินี่ฮะ ผมจึงเล่มเนี้ยผมจึงเอาคำพูดของ ยอดนักปราชญ์สโตอิกครับต้นแบบนะท่านมาคัสออเรเลียสเป็นหลักละเยอะสุด ท่านเซเนกา ท่านอิพิกเตตัสเนี่ย3คนเนี่ยนะ 3 ไอดอล main หลัก ทางการเทรดก็มีพี่มาร์คเวนี่เป็น main เลย เป็นส่วนใหญ่เลยล่ะ แล้วก็มี Market Wizard อีก 2-3 คนครับที่ เอามาประกอบ คล้ายกันมากครับ แทบจะ เป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำไปแต่ว่า อธิบายในบริบทของ คือถ้าสโตอิกนั้น บริบทการใช้ชีวิตครับแต่ว่า นักเทรดเอาสโตอิกแหละไป อธิบายในบริบทเอาไปประยุกต์ใช้กับการเทรดครับ เรื่องเดียวกันฮะผมเลยเอาเนี่ย สารบัญเป็นไงฮะก็จะมีทั้งเรื่องราวของ เริ่มต้นเนี่ยก็สโตอิกศาสตร์นะคืออะไรกันแน่ก็คือปรัชญาสโตอิกอะพูดง่ายๆครับแต่ว่าผมใช้คำนี้คำนี้มันสวยดีเว้ยสโตอิกศาสตร์เลยตั้งเป็นชื่อขึ้นมาแล้วสโตอิกนั้นมันช่วยนักเทรดอย่างไร เป็นบทแรกนะจากนั้นก็เป็นการเอาสิ่งที่สโตอิกกับการเทรดนั้น พูดเรื่องเดียวกันครับสโตอิกใช้การเทรดได้อย่างไรนะก็จะเป็นการมีเป้าหมายวินัยฮะ การจัดการความโกรธการเป็นนักเรียนของโลกของชีวิต กับของการเทรดเป็นยังไง ความเห็นอุปสรรค มองจากมุมสูงเป็นยังไงปัจจุบันขณะ เรื่องโชคล่ะเป็นยังไงจินตภาพแง่ลบล่วงหน้าคืออะไรสโตอิกกับนักเทรดมองยังไงต้นแบบ เน้นคุณภาพอำนาจควบคุมอาแขนรับชะตาตรวจสอบตัวเองแล้วก็นิสัยสโตอิกที่เราควรฝึกนะ อะไรที่เราไม่ควรทำครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ ผมนำเสนอในเล่มนี้ฮะสโตอิกศาสตร์ครับ เริ่มต้นเนี่ยขอเปิดด้วย ประโยชน์ที่ใช้กับการเทรดนะซึ่ง ไม่ใช่ประเด็นแรกผมมีหลายประเด็นที่สโตอิกนั้นเอาไปรับใช้การเทรด อย่างไรแล้วก็ผมเอาไปใช้แล้วมัน work ไงผมจะเอาเนี่ยเอาทั้งประสบการณ์ผมเองทั้งมุมมองของยอดนักเทรดต้นแบบเองเอามาใช้ร่วมกันทำให้คุณเห็นเนี่ยเอาไปคือผมอยากให้คุณนั้น เปิดครับเปิดประเด็นอะ เปิดโลกแล้วกันว่าเนี่ยการเทรดไม่ใช่เพียงแค่เงินเว้ย แต่มันเป็นเกมของการที่คุณต้องพัฒนาตัวเองแข็งแกร่งด้วย เพราะตลาดหุ้นมันคือความไม่แน่นอนครับมันผันผวนมันไวครับคือ ผมมองว่าตลาดหุ้นมันจะมีความไวเกมมันจะไวกว่าการใช้ชีวิตระดับ10 ปีนะ ไวมาก ถ้าคุณรับมือกับตลาดหุ้นได้ คุณอยู่รอดในความผันผวนตลาดหุ้นได้นะ เกมชีวิตคุณที่ดำเนินอย่างเชื่องช้าเนี่ย คุณจะ มีเรียกว่า มีวัคซีนมีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับสโตอิกคือวัคซีนฮะสำหรับผมนะสโตอิกคือวัคซีนในการที่ เอาชนะ ไวรัสความผันผวนได้ครับ มันใช้กับทั้งชีวิตได้แล้วก็กับตลาดหุ้นได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะเปิด เรื่อง Stoic อย่างจริงจังให้กับนักเทรดที่เป็นแฟนคลับ กลุ่มใหญ่สุดของผมนะกลุ่มผมตีว่า 90% น่ะ 99% จะเป็นนักเทรดมากกว่าจึงเปิดเรื่องเกี่ยวกับการเทรดก่อน จากนั้นน่ะ ถ้ากลุ่มแฟนคลับเนี่ย นักเทรดเนี่ยเข้าใจแล้วก็เปิดใจรับมากขึ้นผมจะเอาเรื่องของชีวิตมาใช้ร่วมมาอธิบายมาเขียน ให้เข้าใจให้เห็น เปิดประเด็นเปิดมุมเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้นละกันจะได้เป็นการเรียกว่าเป็น step by step นะ ออกแนวป่าล้อมเมืองนะคือเข้าไปหาคนกลุ่มใหญ่ก่อนอย่างนั้นก็ค่อย ตะล่อมให้เขานั่นเอาสโตอิกไปใช้กับการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นละกัน นี่ฮะนี่เป็นเล่มแรกที่ผมเปิดเกี่ยวกับสโตอิกครับแล้วก็จะมีมาเรื่อยนะ ดังนั้นก็รอให้ดีครับผมมีเจตนาที่ว่านะ คือที่ แม่มาร์เก็ตอะครับอีบุ๊กผมเนี่ยผมจะมีหนังสือมีอีบุ๊กเนี่ย เป็นประเด็นเกี่ยวกับการเทรดฮะจำนวนมากเลย จากนี้ไปผมก็จะ นำเสนอต่อไปครับเพราะว่าผมอยากให้มันเป็นห้องสมุดของนักเทรดครับ คือผมเทรดมา10 ปีแล้วผมก็เจอ อุปสรรคเจอปัญหาเจออะไรมากมายที่ผมต้องหาคำตอบเองนะแล้วผมก็ คิดว่าสิ่งผมเจอนั่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ผม เดินทางไปผ่านเส้นทางที่เรียกว่าอะไรนะหลักกิโลนี่ไกลกว่ามือใหม่ที่เพิ่งตามมาเนี่ยดังนั้นถ้าผมเจออะไรแล้วผมเขียนเก็บไว้เนี่ยนะเตรียมไว้ก่อน ถ้ามือใหม่ที่เดินตามผมมานะเดินเส้นทางเดียวกันนี่แหละเดินทีหลังเนี่ยนะ เขาบาดเจ็บ เขาทุกข์ใจ อยากหาคำตอบ อยากหาทางออกอยากได้คำปลอบโยนเนี่ยนะ มาที่ช่องนะมาที่ทางร้านหนังสือเสี่ยวบุ๊กเนี่ยนะ เสี่ยวจับอินนึงเนี่ย มีคำตอบรอคุณนะฮะ นี่เป็นเป้าหมายที่ผมจะทำต่อไปนะ ก็คาดหวังว่าคือ ก็ไม่คาดหวังว่ามันจะขายดีมากมายแต่คิดว่าเนี่ย ถ้าเรามี value แล้วเราทำสิ่งที่มันเป็น value รอกับคนอื่นเนี่ยผมว่า น่าจะช่วยคนอื่น คนที่ตั้งใจจริงๆนะ ได้พบทางออกได้พบแนวทางที่จะ พัฒนาปรุงตัวเองได้มากขึ้นและไวขึ้นนะ ก็ นะฮะแนะนำแค่นี้แล้วกันนะครับก็ ย้ำนะครับว่าโปรโมชั่นเนี้ยลด 20% จากปกเนี่ย13 ถึง 18 นะครับ เท่านั้นนะครับ 20% จากปก 200 หรือ 160 นะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ